เจฟฟี่
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเจฟฟี่ Channel เย้ วันนี้เจฟก็จะมาสอนแต่งหน้านะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้าลุคสายฝอค่ะทุกคน นะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้าสายฝอกันนะคะทุกคน ถ้าอยากรู้แล้วไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ ไปเลย ทุกคนค่ะ ตอนนี้เจฟก็ใช้รองพื้นตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่เลย เสียงดังนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่า บ้านอยู่ข้างถนนนะคะทุกคนรถผ่านไปผ่านมาเยอะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยดีกว่า เจ๊ใช้ตัวนี้เลยนะคะทุกคนตัวนี้เลยมา ลงรองพื้นกันเลยค่ะ การลงรองพื้นนะคะ เราไม่ต้องลงเยอะนะคะ หรือว่าไม่ต้องลงหนาเนาะเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องลงแป้งตลับอีกนะคะทุกคน ลงกันเลยค่ะ ดูกระจกกระจกบานใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ลงกันเลยค่ะ วันนี้เจฟนะคะ เจฟจะมาสอนแต่งหน้าแบบสายฝอ แบบปังปังปังปุริเยเลยนะคะทุกคน การลงรองพื้นเราแค่ลงแบบปกปิดนะคะ ให้มันรู้สึกแบบ หน้าเราเนียนนี่อะไรแบบนี้นะคะทุกคน ลงรองพื้นทั่วใบหน้ากันเลยนะคะ ลงคอด้วยนะคะทุกคน คอจะได้เท่ากับใบหน้าเนาะ เกลี่ยเท่ากันนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลงรองพื้นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลงแป้งตลับกันเลยดีกว่า แป้งตลับเจฟใช้เป็นตัวของตัวนี้เลยค่ะ นี่เลย นะคะทุกคน มันจะจะกลับหัวอ่ะขันแทบผิดนะคะมันจะขึ้นแบบนี้ นะคะทุกคน ลงกันเลยค่ะ แป้งตลับไปหาซื้อในเซเว่นได้นะทุกคน มีขายทุกสาขานะ การที่เราจะแต่งหน้าหรือว่าแต่งหน้าโทนไหนหรือว่าแต่งหน้ายังไง เราที่สำคัญก็คือเราต้องเลือก รองพื้นกับแป้งตลับดีๆนะคะ ให้เหมาะกับหน้าเราเนาะ ถ้าเราเลือกเบอร์ขาวเกินไป หน้าเราก็จะลอยนะคะ ถ้าเราเลือกเบอร์เข้มเกินไป หน้าเราก็จะดูหมองนะคะ ทาคอด้วยนะคะทุกคน ทาคือทาถึงใบหูเลยนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือรอยสิวเยอะมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปทาตากันต่อเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เจฟก็จะใช้สีนี้ก่อนเลยนะคะทุกคน สีแบบ เหมือนรองพื้นนะคะ ทาให้ทั่ว ตาเปลือกตากันก่อนนะคะ การแต่งหน้าสายฝอมันคือแบบอะไรที่แบบปังมากนะคะทุกคน ถ้าใครอยากแต่งคือแบบฝึกแต่งได้นะ อ่าทาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ใช้สี สีนี้ต่อค่ะทุกคน นี่เลย ทากันเลยค่ะ เพื่อความปัง เราต้องปังนะคะทุกคน ทาทั่วเปลือกตาไปเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลงสีต่อไปเลยนะคะ สีต่อไปคือสีนี้เลยค่ะ นี่เลยกากเพชรแบบยั่วๆจ้า ทาเฉพาะตรงแบบ ปลายตานะคะทุกคน นี่ ดูแบบสาวหวานแบบละมุนนี นะคะ นี่เลย คือแบบดูละมุนนีมากนะคะทุกคน สาวละมุนนี ดูแบบยั่วๆจ้า ยั่วนะคะทุกคนดู ตาคือแบบ แพ้กุ้งอะไรแบบนี้คือแบบ น้ำตาล มันจะออกน้ำตาลไหมอะคะทุกคน หรือว่าเราต้องลงสีดำอ่ะลงสีดำไปด้วยสีดำก็จะใช้สีนี้นะคะ นี่ลงไปเลย ให้ดูแบบเราใส่ฝอ ฝอกรุบ โอ้ย ยั่วนะ นี่ค่ะทุกคนฝอแบบฝอกรุบ ฝอยั่วๆจ้า อ่าทุกคนค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เออ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งนี่เขียนคิ้ว เรามาเขียนคิ้วกันเลยค่ะ เขียนคิ้วนะคะเจ๊ใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ เออ ถ้าใครจะใช้แบบไหนก็ใช้ได้เลยนะคะทุกคน อ่ะเรามาเขียนคิ้วกันเลย การเขียนคิ้วเราต้องเขียนแบบโก่งๆให้เข้ากับใบหน้าเรา เขียนแบบนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะทุกคน อุ้ยคิ้วใหญ่ <laughs> คิ้วใหญ่มาก <laughs> คิ้วใหญ่มาก คิ้วใหญ่ ทุกคนคิ้วใหญ่อ่ะเอ้ย อ่ะก็จะได้ประมาณนี้อุ้ยคิ้วโก่ง โก่งแล้วใหญ่มาก นะคะคือแบบ อะไรที่ใหญ่เบอร์นี้อะ ปังไม่ไหวอ่ะ ปังไม่ไหวนะจ๊ะ อ่ะ เราเขียนคิ้วกันแล้ว เรายังเขียนคิ้วไม่จบนะคะทุกคน เราต้อง นี่เลยค่ะใช้มาคาร่า มาคาร่านะคะทุกคน ยี่ห้อนี้เลยเออยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาปัดคิ้วกันเลย มันจะเหมือนปิงไหมอะทุกคน ปัดกันเลยค่ะ อุ้ยทุกคนได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ไม่ได้นะคะ <laughs> นะคะทุกคนคือแบบ คิ้วมันใหญ่อะแต่มันก็ได้อยู่แหละเนาะ <laughs> ตลกตัวเองอะค่ะทุกคน ได้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันเลย ปัดแก้มนะคะเจ๊ ใช้ตัวนี้ก่อนเลย นี่ตัวนี้นะคะ สีนี้ ปัดใต้ตา เพื่อให้ใต้ตาเราแบบ ดูฉ่ำนะคะทุกคนนี่ ดูฉ่ำแบบ ยั่วๆจ้า หน้าเราก็จะแบบ มีมิตรี นะทุกคน แล้วเราก็จะมาลง สีนี้ค่ะ สีนี้โอเคไหม สีนี้นะคะทุกคน ลงกันเลย ลงระหว่างโหนกแก้มนะคะ คือไม่ต้องเอาเยอะมากนะคะทุกคนหน้าเราจะดูแบบ นี่ค่ะทุกคนแล้วก็ได้ไปเลยค่ะ หน้าเราก็จะดูมีมิติมากขึ้นโอ้ย มองไม่เห็นเลยอะ เนี่ยค่ะทุกคน หน้าเราก็จะโอ้ยมีมิติอะไรดีได้นะแบบ หน้าดูเรียวนะจ๊ะ แล้วเรามาปัดตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อให้หน้าเราดูซอฟต์ละมุนนี อุ้ยน่าดูแบบดูว่าอยู่นะ แล้วก็มาปัดแก้มเลยค่ะ ปัดแก้มเจฟใช้เป็นสีส้ม ส้มนี้เลยนะคะทุกคน อ่ะ ปัดกันเลยค่ะ เพื่อให้หน้าเราแบบเริ่มมือนะทุกคน นี่ นี่ค่ะทุกคน เฮ้ยในกล้องมันมองไม่เห็น ทุกคนเห็นไหม เห็นแก้มไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเจฟขอไปแต่งอีกครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ คลิปนี้ก็จบ เพียงเป็นเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน กดติดตามเจฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าใครอยากให้เจฟทำคลิปอะไรนะคะ ก็ คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มั่ว